ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในสายกับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านจัดหาโลหิตและภาพลักษณ์องค์กร ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ช่วยคะ ในโครงการบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี ที่รัฐบาลจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ในส่วนของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ ก็ได้ทำโครงการเสนอรัฐบาลเช่นเดียวกันนะคะจำนวนสองโครงการด้วยกัน โครงการแรกนี่นะคะ เป็นโครงการที่เราเชิญชวนให้ประชาชนทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการเอกชนนะคะ หรือเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะ ร่วมกันจัดกิจกรรมนะคะ ในภายใต้โครงการว่าจิตอาสาทำความดีบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ
ก็สืบเนื่องนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะ เป็นองค์อุปนาอุปถัมภกของสภากาชาดไทยนะคะ ซึ่งมีคุณูปการที่ช่วยเหลืองานบริการโลหิตของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติมาตั้งแต่ต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นพระองค์ท่านเนี่ยจะช่วยเหลืองานของเราตลอด เราก็พยายามที่จะทำโครงการที่จะเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะตลอดเดือนกรกฎาคม
ค่ะ อืม
ส่วนอีกโครงการหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นโครงการที่เราต้องการที่จะปลูกฝังจิตอาสาในเรื่องของการบริจาคโลหิตให้กับเยาวชนค่ะนะคะ
ค่ะ
คือเราจะอบรมให้ความรู้กับเยาวชนนะคะ หนึ่งพัน รายทั่วประเทศตามสถาบันการศึกษาต่างๆค่ะ
อืม
เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านเช่นเดียวกัน เราต้องการปลูกฝังเยาวชนให้เป็นผู้บริจาคโลหิตได้เมื่อถึงอายุ สิบเจ็ด ปี พอถึงอายุ สิบเจ็ด ปีสามารถบริจาคโลหิตได้ทันที เป็นการปลูกฝังค่านิยมจิตอาสาสืบสาน พระปณิธานของพระองค์ท่านค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ต้นปีแล้วหรือเปล่าคะท่านท่านผู้ช่วยคะ
จริงๆแล้วนะคะ เราทำโครงการจริงๆเนี่ย เราเชิญชวนบริจาคโลหิตตลอดทั้งปีนะคะ
อื
เพราะอะไร
ม
เพราะการบริจาคโลหิตเนี่ยเราไม่ได้ขาดแคลนเฉพาะวันใดวันหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ การที่เป็นช่วงของเฉลิมพระชนมพรรษาพระองค์ท่านเนี่ย เราก็พยายามเชิญชวนให้ทุกคนบริจาคโลหิตตลอดทุกวัน
อืม
ทั้งปีนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านค่ะ
ค่ะขอสอบถามนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเก็บได้กี่ซีซีแล้วคะท่านผู้ช่วยคะ
ถ้าเป็นโครงการรัฐบาลนะคะเพิ่งสอบถามมาเมื่อวานนี้ของรัฐบาลเนี่ยเริ่มแต่วันที่เก้านะคะจนถึงวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานะคะโครงการของรัฐบาลที่บอกว่าสิบล้านซีซีดิฉันคำนวณทั่วประเทศในการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตทั้งภาครัฐเอกชนทั้งหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้สามสิบสี่ล้านซีซีค่ะ
อืมสามสิบสี่ล้านซีซี
เกินเป้าหมาย
อืมเกินเป้าหมายไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะรบกวนท่านผู้ช่วยนะคะอธิบายความสำคัญสั้นๆเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
การบริจาคเลือดเนี่ยนะคะ ก็เป็นที่ทราบดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าต้องได้ด้วยมนุษย์ด้วยกันเท่านั้น เพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้กรรมวิธีทางเคมีหรือวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นมนุษย์ต้องบริจาคด้วยกัน การมีจิตอาสาจิตสำนึกเรื่องการบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ก็เป็นภารกิจหนึ่งสำหรับ ประชาชนชาวไทยที่จะช่วยเหลือกัน การบริจาคโลหิตบางคนบอกว่าโอ๊ยบริจาคโลหิตยากเหลือเกินต้องกรอกเอกสารโอ้โหเกือบสามสิบข้อ
ค่ะ
แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมเราต้องถามเยอะอย่าลืมว่าเราต้องได้เลือดที่มีคุณภาพสูงสุดถูกไหมคะ
ค่ะ
ให้กับผู้ป่วยอย่าลืมว่าผู้ป่วยเนี่ยป่วยอยู่แล้วนะคะ
อืม
เราก็ไม่ควรที่จะไปเพิ่มโรคหรือเพิ่ม ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ แอบถามท่านผู้ช่วยนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยคลังเลือดของเราเนี่ยขาดเลือดกรุ๊ปไหนมากที่สุดคะ
ค่ะสถานการณ์นะคะจริงๆถ้าพูดถึงขาดเลือดเนี่ย กรุ๊ปที่หายากที่สุดในคนไทยดีกว่าน่าจะเป็นกรุ๊ป A กับ เอ บี นะคะ
อืม
สถิติการบริจาคเลือดของคนไทยนะคะคนไทยเนี่ยจะมีกรุ๊ป O ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กรุ๊ป B ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กรุ๊ป A มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรุ๊ป เอ บี มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกรุ๊ป O กับกรุ๊ป B ที่บริจาคเยอะสุดแต่อย่าลืมว่าเราก็มีผู้ป่วยที่เป็นกรุ๊ป
อืม
เอ บี กับ A ด้วยซึ่งจำนวนของคนไทยที่มีกรุ๊ปนี้จะมีน้อยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็จริงๆอะค่ะทุกกรุ๊ปค่ะเพราะว่าการบริจาคเลือดอย่าลืมว่าเน้นให้สถิติอย่างหนึ่งเนาะ ประชากรของคนไทยเนี่ยมีหกสิบหกล้านคน อย่าง ปีที่ผ่านมาเราได้เลือดทั้งหมดสองล้านแปดแสน unit unit นะ แต่มีผู้บริจาคโลหิตจริงๆเป็นจำนวนรายเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนรายเท่านั้น
ค่ะ อืม
คนหนึ่งล้านห้าแสนราย support ผู้ป่วยหกสิบหกล้านคน
ค่ะ
นะคะฉะนั้นก็แค่ฝากว่าอยากจะให้คนที่บริจาคโลหิตหนึ่งครั้งเนี่ย
น้อยมาก
หนึ่งครั้งเนี่ยบริจาคเพิ่มเป็นสองครั้งเพราะสถิติคนที่บริจาคปีละหนึ่งครั้งถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
อื
บริจาคปีละครั้งเดียว
ม
อาจจะเป็นวันเกิดวันสำคัญต่างๆก็แล้วแต่ค่ะแค่อยากจะเชิญชวนว่าบริจาคเพิ่มอีกแค่ปีละหนึ่งครั้ง นะคะเลือดจะเพียงพอเลยทีเดียวโดยไม่ต้องจัดโปรเจกต์ใดๆเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่อยากที่จะไปเข้ารับการบริจาคเนี่ยค่ะ ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
สำคัญเลยนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะห้าชั่วโมงการเตรียมตัวต้องเตรียมมาจากบ้านก่อนนะคะเอ่อในการเตรียมมาจากบ้านคือหนึ่งนอนสองทาน สามไม่มีโรคประจำตัวใดทั้งสิ้น มาถึงก็มากรอกเอกสารนะคะแล้วเราก็มีการคัดกรองด้วยบุคลากรทางการแพทย์อีกหนึ่งรอบนะคะที่ท่านติ๊กข้อมูลต่างๆว่าท่านกินยาตัวนั้นท่านเคยเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ถามอีกหนึ่งรอบนะคะ
ค่ะ
พอผ่านกระบวนการเจาะปลายนิ้วไปแล้วพบแพทย์แล้วขึ้นไปบริจาคเลือดต่อไปก็คัดกรองด้วยระบบทางห้องปฏิบัติการก็จะเช็คนะคะว่าคุณเป็นกรุ๊ปอะไรถึงบริจาคเป็นร้อยครั้งเราก็เช็คทุกครั้งนะคะแล้วเราก็ตรวจไวรัสตับอักเสบ บี ซี ซิฟิลิสเอที่ถ่ายทอดทางโลหิตไปให้ผู้ป่วย ฉะนั้นเราก็ต้องตรวจให้ครบถ้วนกระบวนความเสร็จเรียบร้อยเราถึงจ่ายให้กับผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศค่ะ
อืม
โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่ขึ้นตรงกับกระทรวงสาธารณสุขทบวงมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะโรงเรียนแพทย์ต่างๆสามารถรับบริจาคโลหิตได้เองและก็ใช้ภายในโรงพยาบาลนะคะส่วนสภากาชาดเป็นหน่วยสนับสนุนดีกว่าค่ะกรณีทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศไม่มีเลือดเพียงพอใช้ก็จะเบิกมาส่วนกลางคือศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติก็จะ support ส่วนที่ต้องการเพิ่มเติมให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ให้ท่านผู้ช่วยกล่าวเชิญชวนพี่น้องประชาชนและทุกภาคส่วนมาร่วมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งมหามงคลจริงๆเลยนะคะก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทยนานๆค่ะนะคะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะเชิญชวนบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแห่งพระองค์ท่านนะคะใครที่ยังไม่เคยบริจาคเริ่มจากเดือนนี้ค่ะเป็นครั้งแรกนะคะบุญกุศลครั้งนี้นะคะเผื่อแผ่ไปถึงผู้ป่วยด้วยนะคะก็ฝากอานิสงส์นี้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ช่วยปิยนันท์คุ้มครอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านจัดหาโลหิต และภาพลักษณ์องค์กร ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ